อ่ะต้อมอยากพูดอะไรพูดสรุปไปเลย
สรุปแบบไหนดี
วันนี้บอกว่าวันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนมาแล้ว
อ๋อ
ไล่ไปเลย
มืดไปเนี่ย
ไปพี่
อืม กำลังเดินทางกลับ บ้านนะครับกับพี่ต่าย เนี่ย
พนักงานสอบสวน
พนักงาน ขับรถพนักงานขับรถ
ไป พบพนักงานสอบสวนมาแล้วไอ้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเรียบร้อย
อืม
ใช่ไหมต้อมแล้วมีอะไรอีก
ใช่ครับ ก็ รอรอ
เราให้ส่งปปช.
รอเขาส่งปปชครับแล้วก็ จะเป็นตามกระบวนการต่อไปเนาะ
ใช่ ก็คงอีกนานแหละ
จะอีกสักพักสักพักหรือเปล่า
อีกนานแหละครับ
อืม
เพราะเจ้าที่เขาก็โอเคเขาก็ประสานเขาก็ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือเราดี
อืม
ตั้งแต่บกจรตั้งแต่เช้าที่เราไป
ใช่ก็พามาเนาะ
ครับ พามาแจ้งความเองเลย
ยื่นหนังสือขาดเหลืออะไรบอกพี่
ใช่ บอกต้องการหลักฐานอะไรเพิ่มเติมบอกเพราะตอนนี้หลักฐานทุกอย่าง
อืม รัด
อยู่ที่บกจรทั้ง ไอ้ คลิปวิดีโอทั้งอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มาตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เลยครับ
ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต
11 โมง
่ 11 10 โมง
10 โมงกว่า11 โมง
10 โมงกว่าอืม
จนป่านนี้เพิ่งออกจากไอ้สน.บางซื่อมา
อืม
ถามว่าสอบเครียดไหมไม่ได้เครียดหรอกครับสบายสบาย
แต่ใช้เวลา
ใช้เวลาหน่อยหนึ่งเพราะ
เราต้องละเอียดมันต้องละเอียดเนี่ย
ว่าสำนวนมันต้องรัดกุม
อืม จะส่งปปช
ครับ เดี๋ยวให้ต้อมคุยแบบ
เอาลักษณะนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งแล้ว
แล้วหลักฐานที่ต้อมจะต้องแจ้งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างที่เขาขอ
<laughs> ก็ หลักฐานที่ขอก็มีใบอนุญาตวิ่งรถแล้วก็ใบอนุญาตขับขี่ ก็เดี๋ยวให้พี่ต่ายรบกวนพี่ต่ายนะครับที่จะต้องดำเนินการให้ผมว่าผมติดงาน ก็ขอบคุณพี่ต่ายมากเพราะว่า เดินทางตอนเช้าก็ได้แกมารับมาส่ง แล้วยังพรุ่งนี้ติดงานแกก็ยังจะต้องเอาเอกสารมายื่นให้กับทางโรงพักอีก น่ารักมาก น่ารักจริง
อดข้าวทั้งวันวันนี้สองคน
ๆอดข้าวอดข้าวเพิ่งได้กิน <laughs> เพิ่งได้กินไก่มาละอร่อยมากอร่อยมากๆเลย พี่ต่ายพูดอะไรไหม
ก็วันนี้จริงๆอ่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนก็ จริงๆแล้วยังไม่ได้สรุปนะครับว่าจะได้มาวันนี้หรือวันไหนแต่ทีนี้พอดีเมื่อเช้าน้องเขาบอกว่า หลังจากวันนี้ไปน้องเขาก็ติดงานไม่ว่างเขาก็เลยมาไปก่อน
บวกกับพี่วิทยาด้วยบอกให้รีบมาให้เร็วที่สุด
ใช่ทางเจ้าที่ของ
พันตำรวจโทวิทยา
บกจรเขาก็บอกให้เรารีบ มาดำเนินการ ไม่อยากให้ยืดเยื้อ ก็เลยไม่ได้แจ้งเพื่อนๆในกลุ่มเลยนะต้องขอโทษด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้ามีอีกเยอะ เพราะคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดง่ายๆแน่ครับ
หลายขั้นตอน
ทางผู้การไอ้บกจรเองเขาก็บอกว่าเขาจะฟันให้เด็ดขาด ก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับเราก็ไม่ก้าวล่วง กระบวนการตรงนั้นตอนนี้เราก็ทำตามหน้าที่ของเราก็คือ มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ ทางไงพนักงานสอบสวนก็ส่งเรื่องถึงไปที่ปปช. เสร็จทับปปช.ตีกลับมาเมื่อไหร่ ก็
ส่งฟ้องศาล
เป็นกระบวนการที่จะต้องขึ้นศาลขึ้นสู่ศาลต่อไปครับ แต่วันนี้ยังขาดเอกสารอยู่บางรายการที่จะต้อง มายื่นเพิ่มเติมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการตั้งแต่ เพราะว่านัดกับพนักงานสอบสวนไว้หลัง 6 โมงเย็นเพราะเขาเข้าเวรหลัง 6 โมงเย็นนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้แจ้งไม่ได้ส่งข่าวล่วงหน้า ยังไงก็อดใจรอ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดอีก
ช็อตเด็ดยังมีเยอะ
ยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะ ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตาม อยากต่อสู้ต้องมาอยู่กลุ่มเสือ เสือหากินในป่าหมาหากินข้างถนนครับ เราต้องสู้เพื่อความถูกต้อง ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส
เออ
ความยุติธรรมมันต้องเกิดขึ้นในสังคม เราจะมาปล่อยให้ผู้มีอำนาจมากดขี่ข่มเหงเราไม่ได้
รีดไถไว้
ใช่ เพราะเราเอง เราก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันเขาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันเพราะฉะนั้น ทุกบาททุกสตางค์มันก็มาจากหยาดเหงื่อและแรงงานของเรา คุณจะมา ทำ มารีดมาไถแล้วโดยที่
ง่ายไป
เราไม่มีความผิดมันก็
ง่ายไปง่ายไป
ง่ายไป นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับเพจเสือหากินในป่าหมาหากินข้างถนนครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวแจ้งไป